ก็ผมขอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ การเป็นตากล้องของ C ซี อี โอ ของช่องบูบูพีวีมาครับ คือ ตอนแรกมันสนุกนะ ผมว่าแต่พอตอนเขาด่ากันอะ คือ ตอนที่คนบ้าของเราอะในคลิปหนีคนบ้าครับ เขาด่า เขาด่าหนึ่งใน ผู้ร่วมทีมของเราเนาะ คือแบบมันเริ่มแบบมันไม่ค่อยสนุกอะแล้วคืออีกวันหนึ่งก็คือได้เปลี่ยนเนาะแล้วคือแบบก็ คลิปนั้นก็ไม่ได้ลง อ่าเสียดายนะผมก็รู้สึกเสียดายนะที่ตอนนี้บูมบูมอะกลับไปแล้วนะ เออ ก็เสียดายมากนะ คือตอนนี้ผม ตอนนี้ก็ ชิลๆเนาะแดดๆก็เป็นความรู้สึกที่ ก็ใช้ได้นะ แต่บางครั้ง ซี อี โอ ก็เปลี่ยนมาใช้ บางครั้งคือบูมบูมก็เป็นตากล้องเองหรือบางครั้ง พี่ใหญ่ฟอร์ดของเราก็ อาจจะมาเป็นตากล้อง แต่ส่วนใหญ่จะให้ผมเป็นนะ ไม่รู้อะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่คือผมก็ได้เป็นตากล้องเยอะเนาะ นั่นแหละ ก็เป็นตากล้อง ก็ความรู้สึกของการเป็นตากล้องก็ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็แค่ ตอนนี้คลิปนี้ก็แค่ อธิบายเล่าความรู้สึกเนาะ กับการเป็นตากล้องเนาะ คือตอนนี้ผมก็เป็นตากล้องนั่นแหละ <sighs> เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ บ๊ายบาย คลิปนี้ขอจบด้วยภาพต้นไม้สวยๆ ที่ไม่รู้ว่าจะสวยในสายตาทุกคนหรือเปล่า